แล้วหนึ่งขอคนละหนึ่งแชร์ ใครเข้ามาแล้วหนึ่งขอคนละหนึ่งแชร์ ใครแชร์แล้วนะคะ ลูกค้าขาใครแชร์แล้วพิมพ์รวย slash ชื่อไอใครแชร์แล้วโทษทีค่ะ ใครแชร์แล้วพิมพ์ฮานอยนะคะ ใครแชร์แล้วพิมพ์ฮานอยขอคนละหนึ่งแชร์หน้าเฟซไม่ต้องแชร์ลงกลุ่ม ใครเข้ามาแล้วฟังให้ดีหนึ่งขอคนละหนึ่งแชร์หน้าเฟซไม่ต้องแชร์ลงกลุ่ม ใครแชร์แล้วพิมพ์ฮานอยขึ้นมาเดี๋ยวหนึ่งจะให้แนวทางฮานอยก่อนนะคะ และเราจะไปต่อกันที่รัฐบาลไทยงวดนี้หางเดียวนะคะ แล้วก็จะไปต่อกันที่เอ่อ เลขความฝันนะคะ เลขความฝันกับรัฐบาลไทยเนี่ยคือตัวเดียวกันนะคะหนึ่งบอกเลยเพราะว่าฝันตรงกันงวดนี้หนึ่งก็เลยฟันให้หางเดียว แล้วก็เดี๋ยวจะไปเลขที่บ้านนะคะ เพราะว่าเลขที่บ้านลูกค้าถามเยอะแบบเยอะมากๆ เยอะจนแอดมินหนึ่งตอบไม่ไหว แล้วก็ลูกค้าในในกลุ่มคนในกลุ่มถามกันทุกวันเลย วันนี้แม่สวยค่ะขอบคุณคุณชลิตามากเลยค่ะ มาใครเข้ามาแล้วขอคนละแชร์นะคะ แชร์เดียวหน้าเฟซก็พอไม่ต้องแชร์ลงกลุ่ม ใครแชร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าขาพิมพ์ฮานอยขึ้นมาหนึ่งยังไม่เห็นคนพิมพ์ฮานอยเลยนะ เอาแนวทางฮานอยไหมคะเดี๋ยวหนึ่งให้แนวทางฮานอยก่อนเนาะเดี๋ยวให้แนวทางฮานอยก่อนนะคะมีตำหนิตรงไหนสามารถถ่ายรูปให้แอดมินดูแล้วส่งเปลี่ยนได้สองลูกค้าใส่ไปแล้วลอกดำเขียวทักมาขอเงินคืนได้เลยนะคะ แหวนร้านหนึ่งเป็นงานทองชุบไม่ลอกไม่ดำไม่เขียวหนึ่ง confirm ลูกค้าใส่ได้ แหวนเป็นขนาด free size สามารถบีบปรับขนาดได้นิ้วนี่นะคะหนึ่งซื้อบ้านใหม่ที่โคราชในตัวเมืองอะเนาะเสร็จแล้วเมื่อคืนหนึ่งก็นอนหนึ่งนอนมาสองคืนไม่ฝันเลย มาเมื่อคืนนี้หนึ่งฝัน แล้วมันเป็นเกี่ยวกับ คือหนึ่งหนึ่งลูกค้าหลายคนจะรู้ว่าหนึ่งจะบูชาปี่เสียเห็นไหมคะ แล้วก็ตะไคร่ ตะไคร่วัดเจดีย์อะค่ะ หรือบางคนจะเรียกว่าไอ้ไข่ แต่หนึ่งจะเรียกว่าตะไคร่ตะไคร่วัดเจดีย์ป๊าป๊าแม่รบกวนอุ้มอุ้มตะไคร่ให้แม่หน่อยแม่น่ะ อุ้มแกมาให้แม่หน่อย หนึ่งอะจะบูชาตะไคร่กับปี่เสียแค่สองอย่างอย่างอื่นหนึ่งหนึ่งไม่หนึ่งไม่ไม่ได้บูชา เพราะว่าบางคนถามว่าหนึ่งบูชาสลิกาไหมไม่ค่ะหนึ่งแค่สองอย่างเลย อันนี้เป็นตะไคร่หนึ่งบอกก่อนว่ารูปหล่อที่หนึ่งถืออยู่อ่ะหนึ่งบูชามาในราคาที่แบบค่อนข้างสูงนะคะ ค่อนข้างสูงเลย แล้วคือทีเนี้ยหนึ่งเอาตะไคร่มาเมื่อคืนวันแรก เพราะว่าปกติจะอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ ตะไคร่สร้อยความยาวคือสร้อยจะประมาณยาวกว่าเส้นที่หนึ่งใส่อยู่หน่อยนึงค่ะ ยาวกว่าเส้นที่หนึ่งใส่อยู่นิดนึงนะคะ ไม่สั้นและไม่ยาวจนเกินไปเพราะว่าหนึ่งไม่อยากให้ยาวจนถึงนม แล้วก็ไม่ให้สั้นติดคอนะคะไข่มาที่บ้านนี้หนึ่งก็ไม่คิดอะไร ไม่ได้คิดอะไรนะ นอนแล้วเมื่อคืนฝันเห็นเด็กอะเล่นของเล่น แล้วก็วิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านและในความฝันน่ะเหมือนจริง คือหนึ่งลุกจากเตียงนอนหนึ่งอะเปิดประตูไปที่ระเบียง ระเบียงห้องหนึ่งมันจะเป็นมองไปเห็นหน้าบ้าน คือเห็นเห็นเขาเห็นเห็นแกวิ่งเล่นอยู่ คือข้างล่างอะไม่ใส่อะไรเลยนะ แก้ผ้าไม่ใส่เลย แต่ว่ามีผ้าอะไรไม่รู้คาดเอวอยู่หนึ่งผืน และแกก็เล่นของเล่นของเล่นที่แกเล่นอะเป็นของที่หนึ่งเอาเอาไหว้แก เล่นอยู่ตรงนั้นอะ เสร็จปุ๊บหนึ่งก็เลยมานึกถึงบ้านเลขที่ จะเล่าให้ฟังนะคะมานึกถึงบ้านเลขที่หนึ่งก็เลย จะบอกว่า เดี๋ยวให้ดูรัฐบาลไทยงวดนี้ที่จะให้นะคะสร้อยนะคะจะได้ในเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จนะคะการเงินอ่ะป๊าป๊า เอาตะไคร่เก็บก่อน ดีๆหนึ่งจะบอกหนึ่งจะบอกว่า เดี๋ยวจะให้ดูรัฐบาลไทยก่อน รัฐบาลไทย รอแคปนะรัฐบาลไทย เพราะว่า หางเดียว ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเลยจ้ะ แป๊บหนึ่งกำลังหา เอ๊ะมันไปไหนเนาะเออเจอแล้ว อ่ะ รัฐบาลไทย ตัวเดียว ลูกค้าแคปหน้าจอนะ ค้าขายบูชาดูดซับได้ไหมได้ค่ะในเรื่องของกำไรนะคะหนึ่งให้แคปหน้าจอตัวเดียวที่หนึ่งให้คือหนึ่งให้ตัวนี้ตัวเดียวตัวเดียวเลยลูกค้าขาตัวเดียวเลยใครแคปแล้วรัฐบาลไทยแคปหน้าจอแล้ว กดเก้าขึ้นมาให้หนึ่งใครแคปหน้าจอแล้วกดเก้าขึ้นมาให้หนึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงบ้านเลขที่อันนี้ให้ดูก่อน อันนี้คือตัวที่หนึ่งให้